Tonight, cut me up, cut me up, cut me straight to the heart. I'm ugly in love with a killer. It's driving me wild. Thriller, you're my burning desire. Don't care if I make it out alive. Killer.
โอเคครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะที่ยังใช้ลมหายใจในการดำรงชีวิตอยู่นะฮะก็อยู่กับ เกมที่ปวดประสาทกับไอ้ ไอ้ไส้ทะลวงนะฮะที่มันไส้พัวออกมานะฮะแล้วก็มีเลือดปัดเป็นลิปสติกสีลิปสติกสีแดงนะเราต้องพูดให้เอาใจตัวเองเข้าไว้นะฮะแล้วก็อยู่กับเกมหลอนนะฮะเกมที่กวดปวดประสาทแรงๆนะฮะ โอ้โหเล่นเอาซะปวดหัวเลยนะฮะไม่มีเกม cast เลยโอเคก็ไม่รู้ว่าจะ cast เกมที่อะไรดีโอเคฮะก็อยู่กับเกมที่คล้าย Five Nights Freddy อีกแล้วนะฮะ แม่งจะคล้ายอะไรนักหนานะฮะ โอเคฮะก็มีสี่ตัวกันเหมือนเดิมนะฟ็อกซี่ชิก้าและบอนนี่แล้วก็ไอ้เฟรดดี้หน้าโง่นะฮะโอเคฮะเริ่มแม่งเลย นะฮะแม่งเหมือนชิบหายนะฮะ โอ้โหแม่งเหมือนชิบ ไม่รู้ทำพี่อะไร อ่าเปิดมาก็เจอเวน เจอเวนสี่ตัวนะฮะไม่เหมือน มันไป <laughs> มันไปแล้วมันไปไหนวะเฮ้ยเดี๋ยว ไปไหนวะ เฮ้ยแม่ใจเอ๋กับกูเลยมึงเอ๋ย โอเคนะ เดี๋ยว ประตูไอ้เจี๊ยเอ้ยปิดปิดปิดโอ้ยโอเคฮะที่เราจะต้องปิดจากไอ้ตัวนี้ที่มันเหมือนกับฟ็อกซี่ที่ฟ็อกซี่เนี่ยมันจะออกมาวิ่งวิ่งไล่วิ่งไล่ตะครุบหมานะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่ มันเปิดเราต้องเปิดปิดประตูให้มันเข้ามาไม่ได้นะฮะไอ้เวนไก่มันเอามันไปทั้งหมดแล้วโอ้ยเชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยต้องระวังหลายที่เลยเชี่ยเอ้ยต้องระวังไอ้เวนนี่ด้วยเชี่ยเอ้ยปัญหา ไปแล้วฮะมันมันไปไหนแล้วอะ ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะ เจ๊เอ๋ไม่อย่ามาแหล่กูตอนนี้นะ กูไม่เล่นนะ นี่ปิดแม่งโอ้ยสิประตูก็ตกใจแล้วโอ้ยเอ้ย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ปิดแม่งเลย มันไม่ได้แอมกูหรอก เชี่ยไอ้นี่ก็แกจะเปิดประตูทำหานอะไรเนี่ยมีกุญแจแล้วไง แห่เลย โอ้ย ไอ้สัมภโลงครัว โอ้ย กลัวตายแล้วกูนี่โอ้ย โอ้ย เออ เอาที่มึงพอใจ เอาที่มึงพอใจแบตกูก็จะหมดอยู่แล้วโอเคไม่ใช่แบตโทรศัพท์นะเป็นแบตเตอรี่โง่ๆนะฮะ เอาที่มึงสบายใจไอ้ร้านขายของเล่น โอ้ยจะระวังไอ้ตัวเวนไหนดีวะเนี่ย โอเคฮะ มันอยู่ไหนไม่รู้แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างล่างห้องเรา โอเคฮะกูจะปิดไว้อย่างนี้แหละ จะเหมือนสักแค่ไหนนะฮะ ปิดไว้อย่างเงี้ย โอเคไม่มีตัวไหนมาอยู่นะบริเวณนี้ ก็ไม่มีตัวเวรไหนมันมาอยู่ใกล้ๆเรานะฮะ แม่งหมุนก็หมุนเร็วเกินไปฉันมองไม่ทันเลย โอ้ เอาแล้วโดนโดนหลอกกูหนีอย่างเดียวละไม่เล่นละวิธีนี้ โอเคฮะมันไปตายไหนกันไม่รู้ ไอเวรนี่ก็ขยันเปิดจริงๆมันเปิดกระโปรงรถบ้านไป อืมเอาที่มึงสบายเชี่ยเหี้ย โอ้ย ไอเวน เนี่ย มึงต่อยกูอีกเหรอ โอ้ ที่หาที่หาสาระไม่ได้อีกเช่นเคยนะฮะก็อยู่กับเกมเชี่ยมโง่ๆโซ่ๆแม่งก็โง่จริงกูละก็โง่จริงๆนะฮะคนแค้นแม่งโคตรโง่เลยโอเคฮะก็อยู่กับเกมที่ปวดหัวและปวดประสาทแล้วกูเล่นสกุตกใจเลยนะฮะกูนึกว่าผมก็นึกว่ามันจะกระโดดเข้ามาแล้วก็จะแห่แล้วใส่เราแล้วโอ้ยลิ้นพันละอ่าฮะก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะฮะเพราะเพราะนี้ ก็ไม่ว่างครับเพราะจะต้องไปอ่านโดจินและดูหนังโป๊ต่ออีกหลายเรื่องเลยนะฮะก็ไม่ว่างมากเลยก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยอย่าถอนอย่าเพิ่งถอน sub อย่าเพิ่งถอน sub ของผมนะครับเพราะว่าอาจจะต้องไปทำงานเป็นหมอนวดหนึ่งเดือนนะฮะก็ ทั้งเรียนภาษาอังกฤษอีก สองสาม วันก็จบแล้วต้องไปเรียนก็ต้องมา test มือเป็นหมอนวดอีกด้วยนะฮะก็อย่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยถ้าเกมนี้มันก็ยังหาสาระอะไรไม่ได้คน cast ก็กลัว กลัวชื่อจะตายห่าอยู่แล้วนะฮะโอเคครับไปครับฝันร้ายกันทุกคน